ก็สวยลมละรวยรำเพอ
พระจันทร์ก็สวยคมละรวยลำเพอ
ดังเบื้องฟ้าเอ่ยจะลอยริ้วเปลิวมา อามองไปอากาศพลังงานกีฬาเปิดลาหนาวใจสะเอิญสนจากละน้ำตา นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจขออีกรอบอีกรอบช่วงนี้พร้อมกัน คืนคนกัน แต่ข้าเธอนั้นมาร่วมเคียงชิดชายพระจันทร์ก็สวยลมและรวยรำเพอ
พระจันทร์ก็สวยคมละรวยลำเพอ
ดังเบื้องฟ้าเอ๋ยอย่าหล่นริ้วเปลิวมา อาโอมาไปอากามาลานาเอลาเปลาหนาวใจสะเอิญสนจากละน้ำตา อานั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจมีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจมีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจ เอาช่วงนี้ขอเสียงแม่ไม้หน่อยจ้า ต่อได้เลยแล้วกันนะครับผม
มีลูกช่างซ้อทำไมชอบซ้อทำไมชอบซ้อเรื่องตัวเองก็เอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดมีลูกช่างแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ เราเมื่อไรชีวิตมึงจะดียุ่งเรื่องคนนั้นปั้นเรื่องคนนี้เลยอยู่กับที่ตลอดใครจะไปดีสู้แม่มึงไม่ทำอะไรได้แต่นั่งเมานินทาชาวบ้านแกชอบ สาระแน่เรื่องของชาวบ้านไม่สาระแน่เรื่องของตัวเองเซ็งเหลือกันละนะก็เธอเดินดีนี่มันชีวิตกูเดียวกูเดินเองไม่มีใครดีเท่ามึงละนอกไม่มีนะแม่คนดี เอาแม่ชีมา มีลูกชอบซอทำไมชอบซอทำไมชอบซอเรื่องตัวเองเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดมีลูกชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ อยากใส่ใจพวกตะแน่อยากใส่แค่ปังนกปากกาอยากไปสนคำวันนินทาเสียเวลาทำมาหากินอยากใส่ใจพวกตะแน่อยากใส่แค่ปังนกปากกาอยากไปสนคำวันนินทาเสียเวลาทำมาหากิน สาระ เรื่องของชาวบ้านไม่สาระเรื่องของตัวเองเก่งเหลือเกินเป็นประเสริฐเลิศแต่นี่มันชีวิตกูเดี๋ยวกูเดินเองไม่มีใครดีเท่ามึงโลกนี้แม่คนดี เอาแม่ชี้มา ไม่รู้ชอบชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบชอบตัวเองเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดไม่รู้ชอบแซ่ไม่ชอบแซ่ไม่ชอบแซ่ไม่ชอบแซ่ อยากแต่พวกสารแหน่อยากแต่บางนกปากกายาไปฉันต้องคนนินทาเสียเวลาทำมาหากินอยากแต่พวกสารแหน่อยากแต่บางนกปากกายาต้องคนนินทาเสียเวลาทำมาหากิน ไม่รู้ชอบชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบชอบเป็นตัวเองก็เอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดไม่รู้ชอบแซ่ไม่ชอบแซ่ไม่ชอบแซ่ไม่ชอบแซ่ แม่ที่ลูกฉันรอ
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับในรอบตรงนี้กันนั่นเองนะครับนาแต่ทางด้านของสิทธิ์บัตรเหมานั่นเองนะครับนะที่ได้อ่านรายนามไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับนะเรียกว่าต้องขออนุญาตด้วยจริงสำหรับรายนามเมื่อสักครู่นี้นะครับนะอาจจะใช้เวลาการอ่านแบบรวดเร็วแบบกระชับสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับทุกๆรายนามเลยนะครับนะตอนนี้ยังที่อยู่ที่ผมอีกพอสมควรนะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวทยอยอ่านให้เรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ในรอบที่ผ่านมานะจากทีมงานขอนแก่นก็ทางด้านของคุณสังคมนั่นเองนะครับเหมามา5ใบนะเหมามา5ใบนะครับนะก็ขึ้นมาเน้นย้ำกับพวกเราอีกหนึ่งครั้งนะครับก็เรียกว่าขออนุญาตได้เอ่ยนามท่านสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณสังคมจากขอนแก่นด้วยนะครับแต่ให้ไปในรอบเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวช่วงนี้กลับมาใช้สิทธิ์บัตรธรรมดากันนะครับนั่นเรียกว่าหลังจากนี้น่าจะเป็นรอบต่อรอบนะฮะสิทธิ์บัตรธรรมดา1รอบสิทธิ์บัตรเหมา1รอบนะครับนะสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆด้วยแล้วกันนะครับยังไงโอใจรอสักนิดแล้วกันสำหรับสิทธิ์บัตรเหมากันนะครับได้อยู่เป็นเพื่อนกันกับพวกเรานะครับสำหรับตอนนี้เรียกว่าน่าจะอยู่กันแบบยาวๆเพราะฉะนั้นขออนุญาตขายเก้าอี้สักรอบแล้วกันนะฮะเรียนเชิญได้เลยนะครับยังมีเหลือเฟือนะเหลือพอทุกท่านแน่นอนนะครับไปเช่าไว้ได้เลยนะครับนะสำหรับเก้าอี้นะครับราคา20
ครับ ครับ
บาทนะครับ20 บาทเท่านั้นเองนะครับนะจับจองพื้นที่ได้เลยนะครับนะตามอัธยาศัยเลยทีเดียวนะครับเผื่อว่ายอดเก้าอี้นะจะถึงแสนเหมือนข้าวหลามเขาว่า นะครับยังไงเรียนเชิญเลยนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับตัวละ20เราก็หวังสูงไว้ก่อนเลย
โอ้โห จาก300ตอนนี้เหลือ150แล้วครับ
เก้าอี้ใช่ไหม
ครับผม
น้อยลงยังไงก็เรียนเชิญแล้วกันนะฮะช่วงนี้สำหรับสิทธิ์บัตรกันบ้างแล้วกันนะครับมาตรงนี้สิทธิ์บัตรธรรมดานะครับท่านใดมีสิทธิ์บัตรธรรมดานะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับตอนนี้เอาใจสิทธิ์บัตรธรรมดาเป็นแนวของร่วมสมัยกันบ้างแล้วกันนะครับใครมีสิทธิ์บัตรธรรมดาเราเรียนเชิญได้เลยครับ
เอาเลยเชิญตรงนี้ครับผม10 บาทธรรมดาจ้า ถ้า10 บาทธรรมดานี่คนเจ้าชู้เพียบเลยนะ
สุดยอด ดีมากขนาดไหนเดี๋ยวลองไปดู
ที่หอมก็ใจตัวชวนฟัง ให้เรามีพลังหวั่นไหวเอาว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไปอีกนิดอึดใจเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าคงไม่นานลาลา คือแค่ลมพัดพาเธอลมเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา นี่เธอจะพาแล้วเราลาจากไป ถ้าได้คนสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครอามารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่ขอไม่จะไม่เธอต้องหน้าใจและไม่ต้องมาทักมาใจในงานฉันไม่ต้องบอกอะไรวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ฉันพร้อมกับใจและฉันพร้อมที่ลาฟ้าถ้าได้คมสอน ทีนี้ทักทายทุกๆทีมงานเลยแล้วกันนะครับผมอาจจะมองไม่เห็นเอาก็ขออภัยในตรงนี้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ พี่น้องเราจะยังตัวชวนฟัง ให้เรามีพลังหวั่นไหวเอาว่าผ่านละมันละไม่นานละก็ผ่านไป อีกนิดอึดใจเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าคงไม่นานเฮ้ยจะลาลา คือแค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา ดีเธอจะพาชูมือชูมือมาเอาถ้าได้คมสารอ่อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครเอามารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่วอนเอาวอนเอาวอนธุระไม่ต้องมาทักและมาใช่ในงานฉันไม่ต้องบอกกันเลยวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ฉันคงเข้าใจและฉันพร้อมที่ลาฟ้า ถ้าได้คมสอนละออนละวอนละเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่ขอไม่จะไม่เธอต้องหน้าใจ และไม่ต้องมาจังละมาใจในงานฉันไม่ต้องบอกกันเลยวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ฉันพร้อมกับใจและฉันพร้อมที่ลาฟ้า ถ้าเธอคมสอน ทีนี้พี่ให้คนเจ้าชู้ด้านบนเวทีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม รักเดียวเกียวยากเขาบอกไว้
โดยเฉพาะนักร้องของเรา
ขอบคุณแม่ๆตรงนี้ครับผมตั้งใจมาหลักดอกเศร้าเลยเด้อ
ไอ้หนอ
ครับผม
คนใต้จริงหรือเปล่าเนี่ย
อีสานใต้
อีสานใต้อ๋อ
ถ้าเธอมองกันด้วยฐานะเงินทองให้เธอมองข้ามฉันไปก่อนบอกไม่เพียงใจที่มันหลักน้องก็เพียงเท่านั้น ทุกคนต้องเลือกทางเดินที่ดีเข้าใจตรงนี้จะไม่ขวางกันหากเธอเปิดใจยอมรับหลักกันมั่นใจได้เลย ถ้าเธอยินดีจะร่วมสร้างร่วมทางสู้ฝันด้วยใจ คนคนนี้ต้องทำให้ได้ให้สมดังว่า ว่าเลือกฉันได้เลยน้องสาวเอ้ยไม่ได้มาลอกตัวแบบนี้ไม่ได้ไม่ยอม ก็เอาตรงๆว่าตั้งใจมารักหลักฉันได้เลยน้องสาวเอ้ยและได้เต็มปากไม่รู้แต่ไม่ลำบาก ออกจากใจไม่ใช่เพียงลบปากว่ารักเธอฉันตั้งใจ ถ้าเธอไม่ทนเรื่องฐานะเงินทองก็อย่าเพิ่งมองข้ามฉันไปก่อนให้เธอเปิดใจยอมรับหลักน้องมั่นใจได้เลย
พร้อมกันพร้อมกัน
ถ้าเธอยินดีจะร่วมกันสร้างเดินลงทางสู้ฝันด้วยใจ คนคนนี้ต้องทำให้ได้ให้สมดังว่าเลือกฉันได้เลยอันน้องสาวเอ้ยไม่ได้มาลองตัวเบานี้ไม่ได้ไม่ยอม ก็เอาตรงๆว่าตั้งใจมารักฉันได้เลยน้องสาวเอ้ยและได้เต็มปากให้เลิกรู้แต่ไม่ลำบาก ออกจากใจไม่ใช่เพียงลมปากว่ารักเธอฉันตั้งใจ
เอาเฮ้ยเฮ้ยมา
ทีนี้ทักทายไปยังพี่โฟโอด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับผม แล้วก็ทุกทีมงานด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะทักทายไม่ทั่วถึงบ้างขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
เอาทีนี้วัยรุ่นด้านหน้าเวทีช่วยกันร้องดังๆแล้วกันนะจ๊ะ
พร้อมกันละพร้อมกัน
ถ้าเธอยินดีจะรู้ฟ้า เดินลงทางสู้ฝันด้วยใจ คนคนนี้ต้องทำให้ได้ให้สมดังว่า
สามชาสามชาจะ
ว่าเลือกฉันได้เลย เด้อเอาตรงๆว่าตั้งใจมารักหลังฉันนี่เลยน้องสาวเอ้ยและยังเต็มตาไม่รู้แต่ไม่ มา ออกจากใจไม่ใช่เพียงลมปากว่ารักเธอฉันตั้งใจ ออกจากใจไม่ใช่เพียงลมปากว่ารักเธอฉันตั้งใจ
เอวมา เอาช่วงนี้สวัสดีพี่ๆทีมงานวีนัทแบนด์ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมวันนี้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ เอาช่วงนี้ยังมีแรงยังมีแรงอยู่ส่งเสียงดังๆหนึ่งทีแล้ว
เอาช่วงนี้ต่อกันเลยแล้วกันนะครับผมยาวไปเถอะยาวไปเถอะ
มังคุดเพชรมีคาถาดีๆมาฝาก
โอ้โห
ลองทำท่าตามดูแล้วก็เพลง เอา one two three let's go
เป่ากระหม่อมมาทำยอมรักพี่ระวังให้ดีนะที่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกว่าถ้าไม่ปัญหาก็เอากระหม่อม อาจจะมันจะเกปะปะเทละเทอาปะเทยาปะเทเทเทปะปะโทปะเทเทเท ถ้าเธอไม่มองแล้วก็ต้องใช้เวทมนต์เป่าให้เศร้า ร้องไห้ครวญหาโอ้พี่โอ้พี่อันนั้นฉันตัดเสีย จะรักไม่รักบอกมาถ้ามัวเสียก็ต้องเป่ากระหม่อม อาจจะปะเทละเทละอาปะเทยาปะเทเทเทปะโทปะเทเทเท อย่าให้ต้องรออาการโอนานนานละเสียงานเสียงานเสียเวลาเวลารักที่เชื่อพี่จะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมา ไม่จางจางก็ต้องเอากระหม่อม ลักเทลักเทอาปะเทยาปะเทละเทเทปะโทปะเทเทเท อาตามลำนานละเตียเตียเตียเวลาเวลารักพี่เชื่อพี่จะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามาจ้าจ้าก็ต้องเอาเอา อาจจะเอาใจเย็นเอาความรักเป็นเอาความเป็นเอาความเป็นรักเป็นเอาความเป็นโหเอาความเป็นเกินเกินเกิน
เอา
ขอบคุณครับ
ครับผมหมดรอบกันตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับนะขอบคุณด้วยละกันสำหรับทุกท่านเลยทีเดียวนะครับในรอบเมื่อสักครู่นี้นะสำหรับสิทธิ์บัตรธรรมดาเองนะที่เราเรียกว่าสลับกันมาด้วยนะครับนะในรอบที่ผ่านมากันนั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ให้ได้ทยอยตรงกันก่อนแล้วกันนะครับและเน้นย้ำเหมือนเดิมเก้าอี้ยังมีอยู่นะเก้าอี้ยังมีอยู่นะครับสำหรับท่านที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับนะจับจองได้เลยราคา20
ครับ อ่า อ่า
บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิ์บัตรนะครับบริเวณด้านหน้าเวทีตรงนี้นะครับหน้าสิทธิ์บัตรธรรมดาสิทธิ์บัตรเหมาเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับนะอยู่กับบริเวณด้านหน้าเวทีตรงนี้ด้วยนะครับนั่นเรียกว่าไม่ต้องกลัวเลยนะครับนะก็ วันนี้เป็นวันที่3เองนะครับนะยังอยู่กันแบบต่อเนื่องยาวๆจนถึงวันที่
อ่า
23 เลยนะครับนะซึ่งก็เป็นหน้าที่ของพวกเราด้วยทีมงานมังคุเทศโปรโมชั่นนะครับนะได้รับมอบหมายกันมานั่นเองนะครับยังไงก็
ครับ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับมาร่วมสนุกกันได้นะครับในทุกๆค่ำคืนกันเลยนะครับเดี๋ยวยังไงช่วงนี้ ขออนุญาตนะครับนะขออนุญาตกันก่อนเลยแล้วกันนะครับนะอ่านสิทธิ์บัตรเหมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเหมาขึ้นมาจากทางของนางสาวรัตดาวันมิ่งเมืองนะครับสำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบุรีสาขาท่ายางนะครับขอชวนน้องแต่งงานนะครับคณะของประเพลินนะครับนะเหมาคณะน้องโบนณัฐพรขอจังหวะรำวงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งใบจากป๋าเพลินนะครับมาบอกว่าขอหักคอยเท่งนะครับแนะนำขึ้นมา2ใบด้วยนะครับทางด้านของร้านมงคลชัยท่ายางนะครับเหมาขึ้นมาทั้งหมด7ใบด้วยกันนะครับคุณเอี่ยมนะครับบ้านเช่าสาย2นะครับ1ใบนะครับคุณทิพรท่าขามนะครับเหมาขึ้นมาทั้งหมด5ใบนะครับน้ำหมูนะครับหนองบ่อนะครับนะ1ใบนะครับนารุบ่อโพง2ใบนะครับ น้องน้อยปลาซับท่าขาม2ใบนะครับพี่รีท่าขาม2ใบน้องอาก้าท่าขาม3ใบนะครับคุณมังกรปาวานนะครับ4ใบนะครับคลินิกหมอเอสท่ายางนะครับเหมามา5ใบนะครับคุณมาลาท่าขามนะครับ5ใบด้วยกันนะครับ Holiday at ท่ายางนะครับ5ใบด้วยกันนะครับคุณขวัญเรือนท่าขามนะครับ5ใบนะครับน้าต้อยท่าขาม3ใบนะครับคุณทุเรียนท่าขาม2ใบนะครับคุณแต้วท่าขาม2ใบนะครับน้าตุ้มท่าขาม2ใบนะครับผู้ใหญ่สงกรานต์ศรีมากนะครับร้านอาหารจันนินนะครับร้านอาหารจันนินเหมาทั้งหมด10ใบนะครับทางด้านของร้านลับนะร้านลับคอระออมนะครับร้านลับคอระออมต้มตำราบยำนะครับเหมามาทั้งหมด5ใบนะครับร้อยตำรวจเอกหญิงนะครับนะสุพิญญานะครับอังสุมารีนะครับรองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับเหมาขึ้นมา3ใบนะครับแล้วก็ร้อยตำรวจโทหญิงนะครับชนิพาวงเหลืองนะครับรองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ2ใบนะครับนี่ จากคุณตะคมนะขอนแก่นนะครับ5ใบนะครับผู้ช่วยนายคอระออมนะครับทั้งหมด3ใบนะครับผู้ช่วยการนะครับบ้านบ่อตะกั่วนะครับนาเหมาคณะน้องโบนะครับมาอีก5ใบด้วยกันนะครับขอบคุณด้วยแล้วกันนะสำหรับทุกๆรายนามเลยเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับส่วนท่านที่เพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวขออนุญาตเรียบเรียงให้แล้วกันนะครับในหลายๆท่านที่เรียกว่าส่งติดบัตรเหมาขึ้นมาให้กับพวกเรานะยังไงก็ขออนุญาตเรียบเรียงให้สักครู่แล้วกันเดี๋ยวจะได้อ่านรายนามได้อย่างแน่นอนนะฮะช่วงนี้ปล่อยรอบแล้วกันเพราะมีขอทางด้านของจังหวัดระมงนะครับนะมีขอสามชาติแล้วก็มีขอหักคอยเท่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจัดรวมๆให้ในรอบนี้สิทธิ์บัตรเหมานะครับเหมาไว้แล้วร่วมสุขได้ทุกท่านทุกคนรอบนี้5ผลงานเพลงจัดให้เลยครับ
เรียนเชิญเลยครับผมในช่วงนี้สิทธิ์บัตรมาแล้วกันนะครับผมขึ้นหน้าทุกท่านทุกคนแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้เรียนเชิญจ้า ไปกันต่อสามชาติต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้สิทธิ์บัตรเหมาแล้วกันนะจ๊ะในช่วงนี้เรียนเชิญจ้า เฮ้ย เฮ้ย ขออยู่ด้วยขอ เฮ้ย คนงามพี่ตาพอจอพี่จ้า รักเงาเขาคอยบอกพังพองให้ เดินตามเจ้าหันมาทางนี้มา ลืมใจพี่แล้วก็มีรีเจอ อัตตาหากลมเจ้าของประดาโกเม สบตา เหมือนดังผักดิบฟางเธอ แก้มแดงเหมือนดังนกแห่งนกเงือ บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด น้องนวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องหนึ่งเรื่องรักเราสนองลายหวังว่าจะหัวใจน้องคงไม่มี เอาเวรกรรมน้องคงไม่ทำลาย เจอเธอไม่กล้าหัวใจนั้นที บุญพามันมาตนาของพี่ คนดีน้องคงต้องมีตัวเดียว คนกินเขาคงจะพบนะน้องก่อน พี่จะเมื่อคนต้องจากพลัดมา หนักเบาก็เชิญน้องยาวคงค่า การนาพี่นี่เขามาอยู่ด้วย ช่วงนี้ไปไว้ช้า โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นผัวนงยาวได้หรือไม่จะส่งน้องหนึ่งเรื่องรักเราจะโดนลายหวังว่าจะหัวใจน้องคงไม่มี พร้อมกัน เอาเองกำน้องคงไม่ทำลายเจอเธอไม่กล้าพูดจะตั้งที บนพาแม่นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงต้องมีเสน่ห์ คนที่เขาคงจะคงน้องก่อน พี่จะเหมือนคนโดนจับลัดมา หนักเบาเพราะจนหนุ่มยาวผมค่า การดาพี่นี่เขามาอยู่ด้วย เอวมาเอวมา ช่วงนี้ของขึ้นมาจะให้ทำก่อนด้วยกันนะจ๊ะ มา อันนี้ถูกเพลงแน่นะ เยอะเยอะ เฮ้ย